Hello my friends, welcome Coffee and Reactions video channel. I am Mustafa from Turkey and I have a new suggestion from Thailand. We have a new festival, I think, and this is a boat race festival, if I understand correctly. I've translated this title, but I couldn't understand clearly what's happening in this video. We are gonna watch this video from the Edge of the Longboat Field <laughs> YouTube channel. The translation of this name is something like that. Thank you for this video, my friends. I can see two long boats here, maybe long canoe. And this is national race, I think. This is Thailand and this is Cambodia, right? Okay, this must be important. Okay, <laughs> let's start.
See now, so let's enjoy
So the blue are Thailand and reds are Cambodia. Okay.
together.
These boats are looking so long, by the way. How many people are inside these boats? This is crazy. <laughs> This is too long. Very thin and very long. Wow. This can be very speedy.
คู่ที่หลาย
คู่นี้
ๆ คนรอคอยนะครับ
ค่ะ
เรียกเพื่อนกันเข้ามาชมกันได้นะครับ ฝากกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
แชร์กันด่วนๆเลยนะคะ แล้วก็อย่างที่เราบอกกันไปว่าคู่เนี้ย เมื่อกี้บอกไปแล้วว่า <laughs> พี่แป๊ะกับ <laughs> นะพี่แอนกับพี่ปุ้ยเนี่ยไม่ยอมกันแล้วคู่นี้ก็อาจจะไม่ยอมกันอีกเช่นเดียวกันเนาะต้องมาร่วมลุ้นกันค่ะ
ครับ
ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะติดมุมพิเศษ ที่เราจะได้เห็น reaction ของ
Okay, look at these people. <laughs> I can't even count how many people are inside these boats. But this is looking amazing. So many people. Everyone gonna race it, and these boats can be very speedy, right?
ในหัวเรือแบบชัดๆเลยเนาะสนุกสนานแน่นอนค่ะ
ครับจากท็อปนะครับผมนั่งหัวเรือของเจ้าแม่ประดู่ทองอยู่นะครับ
โหมีคนแบบรู้สึกเหมือนพี่ป๊อปเลยว่าสักครั้งหนึ่งคืออยากเห็นเนี่ยชุดประดู่แบบเต็มลำแบบนี้สักครั้งแล้วก็ได้เห็นจริงๆด้วยนะคะ
ขาดแค่ ถ้าขาดก็ขาดแค่พี่รักเนี่ยแหละครับผม
ไปทอดกฐินอยู่
ใช่ฮะ
Okay, which position are they gonna start? Are they gonna start here? Here? Because I can't see any starting point. There is no any signal to start. But okay, I think maybe they are gonna start here.
นะคะเอาบุญมาฝาก
ติดภารกิจส่วนตัวครับ
เอาบุญมาฝากแทนละกันก่อนนะคะช่วงนี้
มา
เอาล่ะค่ะ
รอดูกันครับผมอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับในสนามนี้ครับ น้อยครั้งมากที่เราจะได้เห็นทุกอย่างเขาเรียกว่าฟูลขนาดนี้เพราะว่าเวลาเราไปเองเนี่ยครับข้างสนามอย่างถ้าเกิดเป็นชุดช่างหลังเนี่ยบางสนามช่างก็อาจจะไม่ได้ลงไปเองใช่ไหม
อืม ค่ะ อืม
สนามนี้ช่างมาแล้วก็ป่านวยบางปะม้านะครับที่ไปเป็นโค้ชให้กับนาวาศักดิ์สิทธิ์ฝั่งสปป.ลาวก็เดินทางมาสนามนี้เช่นเดียวกันฮะ
เออ ไม่มีใครยอมใครไม่มีใครแพ้ใครขนกันมาแบบใช้คำว่าชุดเต็มเนาะ
ครับ
ทุกลำเลยจริงๆมาแบบชุดเต็มทุกลำมาลุยมาสู้กันแบบเต็ม
หมวดล็อกท้ายเลยครับ
I think there is a string here, right? Okay, this is the string. Maybe they are gonna start here. Okay.
สู้กันแบบเต็มที่เลยค่ะ ต้องร่วมเชียร์ส่งกำลังใจให้ทุกๆทีมเลยนะคะ แล้วก็เชื่อว่าทุกๆทีมตั้งใจกันเต็มที่อยู่แล้วค่ะนี่ยังรีแลกซ์นะโบกไม้โบกมือ
เดี๋ยวดูตอนออกเนี่ยโอ้โห เดือดจัดเหลือเกินครับมีคุณผู้ชมบอกว่าคู่นี้อยากเห็นเที่ยว3ครับ
ค่ะ ไอเราก็อยากเห็นเหมือนกัน แต่ว่าก็ต้องมาลุ้นกันเหมือนกันเชื่อว่าเอานะเฮือนแพน่ะกองเชียร์ขนกันมาจากสปป.ลาวขนาดนี้
แล้วผมไปถามพี่แป๊ะบอกว่าปกติเวลาพี่ออกมาเนี่ย ระยะเท่าไหร่พี่ถึงจะรู้แล้วว่าชนะหรือจะแพ้เขาบอกอุ้ยสนามนี้เหรอนู่นเส้นชัยถึงจะ
อ่า
It must be at least 10 or 15 meters, these boats, these canoes. 15 meter maybe, maybe 20 meter, 15 meter maybe. <laughs>
โอ้
ขออนุญาตทวนทั้ง
เพราะว่าสูสี
50
คู่ครับ
และ
เมตร
ทวนทั้งคู่
เดือดจริงครับ
ค่ะ
คือแกบอกว่าเปิดสุดแน่นอนนะครับ
พี่แป๊ะแต่เหมือนเดิมนะพี่
อะไรก็เกิดขึ้นได้จริง
ตอนแรกพี่
กลางไว้
ถามไปว่า
ๆค่ะ
พี่แป๊ะจะลองเปิดเลยไหมเขาบอกลองไม่ได้ป๊อป
ครับแต่เหมือนเดิมนะหัวกลางไว้
มันต้องสุดตั้งแต่ใบแรกครับเจอกับประดู่
อ๋อ
Okay.
ครับก็เต็มที่ทั้งสองทีมจริงๆครับ
ค่ะ <laughs> คุณผู้ชมก็เชียร์กันเต็มที่นะคะสำหรับคู่นี้ค่ะแต่งลำเรือกันแล้วค่ะ
ครับ ครับแต่งหัวได้เลยครับทั้งสองลำผมลงไป
Ready and start!
ครับ FC คลองบางไผ่มาแล้วนะฮะ หลายคนบอกว่าขอเที่ยวแถม
เงินนิ่งไว้เงินนิ่งไว้ได้แล้วสวยครับ
สองเที่ยวไม่สะใจเหรอคู่นี้
แดงไว้มาแดงไว้มา
ต้องดูว่าประดู่จะยอมหรือเปล่าครับ
จะพายไหวหรือเปล่า
I think the wind is changing their direction, right? This is a windy day. Maybe it would be a little difficult with windy days.
ด้วยนะคะเพราะว่าเรายังเหลือการแข่งขันนะอีกหนึ่งคู่เท่านั้นถ้าเที่ยวนี้ มีเที่ยวที่ 3คู่
อีกสองคู่ครับอีกสองคู่
อีก2 คู่ถ้าเที่ยวนี้มีเที่ยวที่3เนี่ยรับประกันว่าได้สนุกแน่นอนได้พัก2เที่ยวเท่านั้นเองนะคะอ่ะมาค่ะ
ไหลเยอะครับ พี่เบสพี่เบสล็อกให้อยู่หน่อยล็อกให้อยู่หน่อยพี่
ต้องล็อกให้อยู่นะครับนี่เราจะได้เห็น action ครับเรียกว่าเป็น
ยกครับยกก่อนยกก่อน
ในหัวเรือชั้นแนวหน้าของเมืองไทยเราทั้งสองลำนี้เลยครับทางซ้ายมือคือจ่าท็อปครับจากประดู่ทองครับทางขวามือคือพี่แป๊ะสิงห์บางพระนอนนะครับ
ครับยกพี่เบสขออนุญาตล็อกให้อยู่หน่อยพี่
จากชุดช่างหลังเนี่ยแหละครับ
ซึ่ง ค่ะ อาทิตย์หน้าใช่ไหมพี่
Maybe because of the wind or maybe the string of this river. The boats can't stay steady. <laughs> Okay, their positions are always changing.
ป๊อปต้องเรียกหมวดแล้ว
เดือนหน้า
เดือนหน้า
เรียกหมวดท็อปนะฮะ
หมวดท็อปหมวดท็อปเดี๋ยวซ้อมไว้ก่อน
ติดยศหลังจากที่ได้เหรียญจากซีเกมมาครับ
ค่ะ
ก็เป็นชุดซีเกมแล้วก็ชุดชิงแชมป์โลกนะครับของไทยของเราครับ
สนุกสนานแน่นอนค่ะคุณผู้ชม
พี่เบสล็อกให้หน่อยพี่รบกวนล็อกให้หน่อยครับ
ตอนนี้กองเชียร์หลั่งไหลกันเข้ามาทั้งทาง Facebook Live YouTube เยอะมากค่ะ
ครับทั้งสองลำผม
Are you ready?
เอ๊ะยัง
ครับล็อกเลยล็อกเลย
Come on.
ได้ครับได้ครับ
ลงพายแล้วค่ะ
สองลำผม
พร้อมไหมนิ่งไหม
ออกเถอะ
Woo!
ออกมาแล้วครับ
Come on.
มาแล้วครับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดชลบุรีโดยเฉพาะทหารที่อำเภอสัตหีบเปิดโทรศัพท์เปิด
Good luck, guys. Woo! Look at their speed. This is very speedy. Come on. These guys must be very strong.
โทรทัศน์ไทยไอ้ทีวีเอ็นภาพใสชัดแจ๋วเหมือนตาตั๊กแตนเที่ยวนี้เจ้าแม่ประดู่ทองได้กำนันมันลมว่าประดู่ทองจะทำได้ไหมหนอเอาละเปลี่ยนแพ้เพื่อนแพ้เมืองแพ้แพ้เมืองฟ้าจ่าสปปลาววันนี้จากนครเวียงจันทร์จากสวรรค์เขตมาแบบนี้เฮือนแพ้จะหมดจะเบียดจะเสียดจะถีจะตีได้หรือไม่ได้
Woo! Huh.
ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือไม่ได้แพ้เรือฟ้าบอกว่าตีแรงแซงมีมาประดูทองกอดคอตีแรงแซงสู้เอาเลยอาจจะมี3เที่ยวเรือจะมี2เที่ยวก็ดูกันต่อไปเพราะว่าเรือยังพายอยู่น้ำก็จึงกระจายไม่มีใครยอมใครเลยเที่ยวนี้เอาเลยแหกเรือฟ้าไม่ยอม
Ah, okay, Cambodia is winning, right? This is Cambodia's boat. Or Thailand.
สาวแก้มเนื้อทหารเรือพายแรงเหลือเกินเว้ยว่าแล้วจ่าท็อปใจคนจะลงกับตลาดเลยทหารเรือจะพายแรงกันอยู่มาดูหนีมาดูหนีมาดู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 เข้า
โอ้โหจัดให้ตามคำร้องขอของผู้การเลยนะครับบอกว่าถ้วยใบนี้ขอเถอะครับสำหรับ
Congratulations! Congratulations! Is this Cambodia, by the way, the winning team? Did Cambodia win? I can't understand because the boats were looking a little same.
เจ้าแม่ประดู่ทองครับโอ้พี่แป๊ะถึงขั้นดูมือตัวเองเลยครับพายสุดแล้วจริงๆครับ
ครับกรรมการตัดสินล่องน้ำน้ำเงินครับเจ้าแม่
นะคะไม่เป็นไรค่ะเฮือนแพทำดีที่สุดแล้วเป็นกำลังใจให้จริงๆค่ะ แล้วก็ยินดีกับทางเจ้าแม่ประดู่ทองด้วยนะคะ So this match the winner is เจ้าแม่ประดู่ทอง from ชลบุรี Thailand Congratulations ค่ะ ยินดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าทุกคนใส่สุดจริงๆดูสินะคะ นี่น้ำที่กินอยู่ก็คือน้ำในบ่อเรา <laughs> ไม่ใช่
ครับ
Bravo, guys. I don't know which one won. <laughs> I can't be sure, but bravo, both of you. This must be very tiring race. These guys must be very strong, especially their shoulders, their arms. These guys must be very strong.
เติมน้ำมาระหว่างทางฮะ
<laughs> พกน้ำมาพกน้ำมานะคะ สุดยอดจริงๆอ่ะเดี๋ยวมาดูภาพช้ากันค่ะ
เนี่ยออกมาแรงทั้งคู่เลยครับ
คือเหมือนเขาติดเครื่องยนต์ที่เรือเลยนะคู่เนี้ย เร็วมากอะคุณผู้ชม แล้วก็จังหวะออกมาเนี่ยสูสีกันมากจนเราแอบคิดว่าเฮ้ยจะมีเที่ยวที่3หรือเปล่า
ใช่ครับแต่พอเริ่มผ่านไปครึ่งทางเนี่ยเป็นประดู่ที่เริ่มเร่งสปีดไปได้ครับ
เนาะ แล้วก็สำหรับเฮืองแพเมืองฟ้านะคะทำเต็มที่แล้วค่ะ เชื่อเหลือเกินว่าใส่สุดทุก
Wow. Ooh.
แรงที่มีแล้ว เพราะฉะนั้นไม่เป็นไรเลยค่ะ
Wow.
รองชนะเลิศอันดับหนึ่งเนี่ยถือเป็นอีกหนึ่ง
This slow motion image is looking crazy. This is looking so beautiful.
รางวัลที่ทรงเกียรติเช่นเดียวกัน
ใช่ครับโอ้โหนี่พี่แปะถึงขั้นเป่าปากครับแรงจริงครับ
ก็ชุดเต็มอ่ะพี่ป๊อป
Wow.
คุณผู้ชมยังบอกเลยว่าเป็นการที่หาชมได้ยากมากครับชุดเต็มของประดู
Okay. Is this the winning team?
ครับ
There are two flags, my friends. There is Thailand and Cambodia. Or maybe this is mixed teams. Maybe there are both nationality in each teams.
ส่วนนี้ก็มาเต็มแล้วจริงๆนะฮะช่างหลังครับแต่อาจจะยังไม่ได้เต็มทุกใบครับเนี่ยแหละครับกีฬามีแพ้มีชนะครับผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะครับผมก็ว่ากันใหม่ครั
Okay, this is the winning team, and this flag is looking like Thai flag. Okay.
บสนามต่อๆไปครับ
Okay.
เอาละค่ะ ก็เดี๋ยวต้องมารอดูกันอีก2คู่สุดท้ายค่ะ
คู่ชิงนะครับเรือเหล็กนะครับจากอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์เที่ยวกลับสายน้ำครับเจ้าปูเหล็กไหลมาอยู่ในล่องน้
Or maybe this is club teams, not national race, but club teams. Maybe these two clubs is from Thailand, no Cambodia, maybe. <laughs> I couldn't understand clearly.
ำน้ำเงินครับเจอกับเหนือวาลีในล่องน้ำแดงครับ
ซึ่งในเที่ยวแรกนะคะ เป็นทางด้านเจ้าปู่เหล็กไหลค่ะ ที่สามารถเอาชนะไปได้ก่อนนะคะ
Okay. Okay, no matter what, I congratulate both teams. This is a great, very enjoyable performance. These guys, they deserve to celebrate because this must be very tiring. This racing must be very tiring, and these guys, yes, definitely are very strong. Thank you, my friends, for this suggestion. Thank you, YouTube channel, The Edge of the Longboat Field YouTube channel. <laughs> Thank you for this beautiful video, and thank you for watching it with me, my friends. Have a nice day. Take care of yourself. Bye bye.